สวัสดีครับ ผมช่างสามหัดซ่อม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซ่อมทีวี Samsung เป็นสมาร์ททีวี สี่สิบสาม นิ้ว ตัวนี้อาการเสียของมันก็คืออ่าเสียบปลั๊กแล้วไฟไม่เข้าอ่าหลอด แอล อี ดี หน้าเครื่องก็ไม่มีไฟเข้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองซ่อมกันดูครับว่าอะไรมันจะเสียอาการไฟไม่เข้า ไปดูกันเลยครับผม ถอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในของมัน อันนี้ก็คือเมนบอร์ดของมันนะครับ นี่คือเมนบอร์ดของมัน อ่า อันนี้คือสายแพสายแพขึ้นมาจอตรงนี้ อันนี้ก็ power supply อันนี้ก็ลำโพง มีแค่นี้ครับ อ่า ของอ่า Samsung สี่สิบสาม นิ้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คหาตัวเสียกันนะครับ ว่าอาการไฟไม่เข้าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ อ่า อันนี้คือปลั๊กไฟเข้านะครับ ปลั๊กไฟเข้า อ่า ฝั่ง L นี่ ฝั่งลายนี่ครับ มันก็จะมามาผ่านฟิวส์มาผ่านฟิวส์แล้วก็ฝั่งนี้ผ่านหม้อแปลงตัวนี้ ผ่านหม้อแปลงตัวนี้ก็มา rectify ด้วยไดโอด bridge เพื่อจะเป็นไฟ สามร้อยอ่า สามร้อยโวลต์ แล้วก็มาเก็บประจุที่ C ตัวนี้ อ่า capacitor ตัวนี้ แล้วก็ผ่านหม้อแปลงตัวนี้มาเลี้ยง MOSFET ตัวนี้เพื่อจะผลิตไฟต่างๆออกมา เดี๋ยวผมจะทำ อ่าลองวัดดูฟิวส์ก่อนนะครับว่า ฟิวส์ตัวนี้จะขาดไหมอ่าเพราะว่าไฟมัน อ่ามันผ่านฟิวส์ตัวนี้มา อ่าตัวนี้ฟิวส์วัดไม่ขึ้นอ่าวัดไม่ขึ้นฟิวส์ตัวนี้ก็ขาด ถ้าฟิวส์ขาดเนี่ยอย่าอย่าดีใจนะครับ ไม่ใช่หมูอุดๆนะครับ ตัวนี้ฟิวส์ขาดแสดงว่าต้องมี เกิดการลัดวงจรของไฟฟ้า เพราะว่าฟิวส์ตัวนี้ มันจะขาดได้ก็ต้องอ่าเกิดการไฟฟ้าลัดวงจรถึงจะขาดอ่า เดี๋ยวผมจะลองวัดตัวนี้ลองดูว่า ว่ามันจะเสียไหมตัวนี้นะ อ่า ตัวนี้ มันต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ เห็นไหมขึ้นทั้งสองข้างแล้ว อ่า ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เสียหรือว่า เป็นเฟสเสียตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพลิกขึ้นมาให้ดู อืม เพราะว่าไฟอ่า ไฟที่เข้ามา ผ่านฟิวส์ตัวนี้เข้ามา แล้วก็ ผ่านพวกหม้อแปลงหม้อแปลงพวกนี้มาเข้าไดโอด bridge ตัวนี้ อ่า แล้วก็ฝั่งบวกตัวนี้ มันจะมาผ่านหม้อแปลงตัวนี้เข้ามานี้ อ่า เข้ามาตรงนี้แล้วก็ เข้ามาตรงนี้ก็มาเลี้ยง มาเลี้ยงเฟสตัวนี้ ผมลองวัดเฟสตัวนี้อ่า เฟสก็ขึ้น อ่า เฟสก็ขึ้นทั้งสองข้าง อ่า ขึ้นทั้งสองข้าง เดี๋ยวผมจะลองถอด ไดโอด bridge ตัวนี้กับ MOSFET ตัวนี้ออกมาดูว่าสองตัวนี้ตัวไหนเสีย เดี๋ยว ลองไปถอดออกมาเช็คดูกันครับ วันนี้ผมลองถอด MOSFET ออกมาตัวเดียวนะครับ ปรากฏว่า MOSFET ช็อตนะครับ เพราะว่าไดโอด bridge ตัวนี้พอถอด MOSFET มาแล้วมาลองวัดดู ถ้าสีแดงแตะข้างบวกที่มันเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้มันต้องขึ้นนะครับถ้ากลับอย่างนี้ มันจะไม่ขึ้นเข็มก็จะไม่ขึ้นใช่ไหม สีแดงจับตรงนี้ก็จับตรงนี้ต้องขึ้นตรงนี้ก็ต้องขึ้นตรงนี้ก็ต้องขึ้นถ้ากลับอย่างนี้ มันต้องไม่ขึ้นอ่ามันต้องไม่ขึ้นทุกอัน ปรากฏว่า MOSFET ตัวนี้ช็อต ตัวนี้นะ MOSFET ตัวนี้เดี๋ยวลองวัดดู เห็นไหม ขึ้นทุกขาเลยตัวนี้วัดขาไหนก็ขึ้นหมดใช่ไหม จะกลับด้านยังไงก็ เห็นไหมมัดขึ้นหมดทุกตัว MOSFET ตัวนี้เสียครับ สาเหตุของมันน่าจะเกิด จากความชื้นที่ ซิลิโคนตัวนี้มาปิดไว้ ซิลิโคนมาปิดไว้มันอาจจะเกิด ความชื้นแล้วมันก็จะสามารถทำให้มันช็อตได้ ผมจะเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้ลองดูแล้วก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะ C ตัวนี้ลองดูค่าสองสองหนึ่งนะครับถ้าเราเปลี่ยน MOSFET เราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยทุกครั้งนะครับเดี๋ยวจะซื้อมาเปลี่ยนลองดูครับผม นี่นะครับอะไรที่มันเสียนะครับสามตัว MOSFET แล้วก็ฟิวส์ตัวนี้ห้าแอมป์ อ่า C ตัวนี้ก็สองสองหนึ่ง สองเคโวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้สามตัวนี้นี่อะไรที่ซื้อมานะครับนี่อะไรฟิวส์แล้วก็ C แล้วก็ MOSFET เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนลองดูครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหมครับผม MOSFET ที่ผมจะเปลี่ยนเข้าไป เดี๋ยวจะเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้ตัวใหม่ เป็นน็อตตัวนี้ขันให้ดีๆหน่อย ขันให้แน่น สีตัวสีฟ้าๆนี่ก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เลย ตัวนี้ก็สำคัญ ก็ทำให้ เฟดช็อตได้ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะเชื่อมบัตรดีเลย นี่มีกาวติด มีซิลิโคนติดก็ เชื่อมติดยาก ส่วนฟิวส์ นะครับ ส่วนฟิวส์นี่ผมก็จะใช้หลอดไฟ ต่อป้องกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองวัดไฟดูว่าเราใส่อะไรเข้าไปแล้ว อ่า มันจะมีตัวเสียตัวช็อตอยู่ไหม ตัวนี้นะ ใส่หลอดไฟพ่วงไว้ ก็ป้องกัน ป้องกันอันตรายตัวนี้นะ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่อะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตรงที่ฟิวส์นี่ผมก็ยังไม่ใส่ฟิวส์เข้าไปนะครับผมจะใส่หลอดไฟป้องกันไว้ก่อนเผื่ออะไรยังมีอะไรตัวไหนมันช็อตอยู่ป้องกันไว้ก่อนว่าอ่าถ้ามันเกิดการช็อตลัดวงจรขึ้นมา อ่าอะไรจะได้ไม่เสียหายจะได้หลอดหลอดไฟจะได้โหลดไฟไว้ได้เดี๋ยวผมจะลองอ่าวัดไฟดูครับอ่าลองเสียบปลั๊กดู ว่าอะไรที่เราใส่เข้าไปใช้ได้ไหม อ่าหลอดไฟก็ติดนะครับ ป้องกันไว้เดี๋ยวมาลองวัดไฟ อ่าสิบสามโวลต์ตรงนี้ดูก่อนนะครับว่า ไฟจะออกมาไหมถ้าไฟออกมาก็แสดงว่าใช้ได้ปกติครับผม ลองวัดดู อ๋อมาปกติ อ่าออกมาสิบสองโวลต์อยู่ตัวนี้นะที่จริงเป็นไฟสิบสามโวลต์แต่เราหลอดไฟถ่วงไว้มันอาจจะออกน้อยอ่าออกน้อยนิดนึง อ่าโอเคแสดงว่าปกตินะครับเดี๋ยวผมจะได้ใส่ฟิวส์แล้วจะประกอบลองดูว่าภาพจะสวยไหมโอเคครับผม อันนี้เป็นฟิวส์ของมันครับเป็น slow-mo ฟิวส์นะครับอ่าไม่ใช่ฟิวส์แบบใสๆถ้าฟิวส์แบบใสๆเวลามันขาดมันจะน่ากลัวมันจะมีไฟประกายไฟแลบ ออกมาแต่ slow-mo ฟิวส์นี่อ่าเวลาเกิดไฟฟ้าลัดวงจรตัวนี้ค่ามันก็จะสูงขึ้นมันก็จะไม่น่ากลัวครับผมผมจะใส่ slow-mo ฟิวส์ของมันคืนเหมือนเดิมครับผม อ่าเชื่อมเสร็จเลย เดี๋ยวจะใส่เรียบร้อยแล้วก็จะลองประกอบดูครับ จะประกอบดูภาพดูว่า ทุกอย่างโอเคไหม โอเคเรียบร้อยจะประกอบเลยครับผม เดี๋ยวผมก็จะประกอบแผงเข้าไปครับ แผงเพื่อเปิดลองดูว่าจะเป็นยังไง ว่าภาพจะสวยงามไหม อ่าโอเคตัวนี้ไม่มีน็อตล็อกนะครับ มันจะมีคลิปล็อกของเขาเองตัวนี้ด้านข้าง รุ่นนี้จะเป็นอย่างนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองเสียบปลั๊กลองดูครับว่า เราเปลี่ยนอะไรเข้าไปแล้วจะใช้งานได้ไหม อ๋อมีนี่ มีแสงขึ้นแล้วตัวนี้ นะ อ่า มีแสงขึ้นมาแล้วมีเสียงแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพกันโอ้สวยงามมากเลยครับ ไหม ภาพสวยเลย อ่า มีโลโก้ขึ้นแล้วตัวนี้ Samsung สี่สิบสาม นิ้ว โอ้โห สวยงามมากกำลังโหลดอยู่เป็นสมาร์ททีวีตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นสมาร์ททีวี ครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะประกอบลองภาพดูครับผม นี่ครับซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสมาร์ททีวี Samsung สี่สิบสาม นิ้วผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับผม